ฤดูกาลบัวหิมะมาแววจ้า วันนี้น้องแม็กซ์สดจากสวนเอาประโยชน์ดีๆของบัวหิมะทั้ง 8 ข้อมาฝากกันครับ 1. ช่วยลดน้ำหนัก เพราะในบัวหิมะ 100 กรัมให้พลังงานแค่ 54 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง 2. บัวหิมะมีสรรพคุณยับยั้งการเจริญเติบโตและกลายพันธุ์ของเซลล์มะเร็ง 3. มีพรีไบโอติกที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ดีดี 4. แก้อาการร้อนในดับกระหาย ตามชื่อเลยฮะ บัวหิมะ เย็นชุ่มปาก 5. กลูโคสในบัวหิมะ ช่วยป้องกันไขมันพอกตับ และขับถ่ายสารพิษจากร่างกายได้ดีเวอร์ 6. ทำให้สมองโล่งนอนหลับสบาย เพราะมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายระบบประสาทได้ดีสุดๆไปเลย 7. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดไขมันและคอเลสเตอรอล 8. วิตามินเยอะเวอร์ไปหาอ่านเอาเองนะ พูดไม่หมดมันเหนื่อยอะแก บัวหิมะเอาไปทำเมนูอะไรได้อีกบ้าง คอมเมนต์ไหนเด็ดเดี๋ยวน้องแม็กทำคลิปและแท็กไปนะครับ